สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MineArea วันนี้ มายจะมาพูดถึงแวมไพร์พวกเราคงเคยเห็นแวมไพร์มาเยอะแยะตามสื่อต่างๆ หรือพวกภาพยนตร์นะครับ พวกเราอาจจะรู้ความเป็นมาเป็นไปของมันบ้าง นิดๆหน่อยๆ มายเลยเกิดความสงสัยว่าจุดเริ่มต้นมันมาได้ยังไงวะ เริ่มจากยุคไหนสมัยไหน มายเลยพยายามไปหาข้อมูล เอาล่ะ มาฟังกันครับ คำว่าแวมไพร์ในภาษาอังกฤษเกิดขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ ในสารคดีท่องเที่ยวชื่อ Travels of Three English Gentlemen แต่จริงๆ เรื่องราวของแวมไพร์มีมาก่อนหน้านั้นนานมากๆครับ ตั้งแต่ยุคเมโสโปเตเมียก็ประมาณ สามพันห้าร้อย ปีได้อะแล้วก็ที่อื่นๆอีกมากมายเลยครับ ไม่ว่าเป็นบาบิโลเนียน อินเดียโบราณ อาร์เบเนีย กรีซ ฮังการี ไอซ์แลนด์ เอเชีย แอฟริกา สเปน เยอะแยะเต็มไปหมดครับ คำเรียกความเชื่อก็จะแตกต่างกันไปตามพื้นที่ครับ ยกตัวอย่างเช่น ชราติก้าของอาร์เบเนีย สตรีกอยของโรมาเนีย วลิโคลาคัสของกรีก ผมมั่นใจว่าผมอ่านผิดนะบางชื่อก็ให้อภัยผมหน่อย แล้วก็อีกหลายวัฒนธรรมเลยครับ ที่คำเรียกไม่เหมือนกันแวมไพร์ที่เรารู้จักได้รับอิทธิพลมาจากความเชื่อของชาวยุโรปในช่วงศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบแปด เชื่อว่าแวมไพร์เป็นผีดิบ มีรูปร่างหน้าตาเหมือนมนุษย์ทั่วไป มีฟันแหลมคม ดื่มเลือดมนุษย์เป็นอาหาร เพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตอมตะ แล้วก็ไม่มีวันตายครับ แวมไพร์ปรากฏตัวได้เฉพาะเวลากลางคืน เพราะแพ้แสงแดด ในตอนกลางวันพวกมันจะหลบซ่อนอยู่ในโลงหรือในหลุมศพแวมไพร์สามารถแปลงร่างได้หลายแบบ เช่นค้างคาวนกฮูกหมาป่าหมาจิ้งจอกงูพิษต่างๆ แวมไพร์สามารถหายตัวได้ และก็ไม่มีเงาเมื่อกระทบแสงหรือยืนอยู่หน้ากระจก แวมไพร์มีแรงมาก เหมือนผู้ชาย ยี่สิบ คน รวมถึงสามารถบังคับสิ่งของให้เคลื่อนที่ได้อย่างใจต้องการ สิ่งที่สามารถกำราบแวมไพร์ได้คือของศักดิ์สิทธิ์จากศาสนาครับ เช่นไม้กางเขน น้ำมนต์ หรือแม้กระทั่งสมุนไพรกลิ่นแรงบางชนิด เช่นกระเทียม วิธีฆ่าแวมไพร์มีมากมายครับ เช่นตอกลิ่มให้ทะลุหัวใจ เผา หรือตัดหัวด้วยจอบของสัปเหร่อ บุคคลที่ตกเป็นเหยื่อของมันจะกลายเป็นแวมไพร์ไปด้วยครับ ชาวยุโรปในยุคนั้นหวาดกลัวแวมไพร์มาก ผู้ที่สงสัยว่าเป็นแวมไพร์จะตกอยู่ในสถานะเดียวกับแม่มด หรือมนุษย์หมาป่า คือถูกตัดสินลงโทษด้วยการเอาถึงชีวิต มีวิธีการป้องกันแวมไพร์หลายวิธีครับ เช่นบางหมู่บ้านจะโปรยเมล็ดมัสตาร์ดไว้บนหลังคา เพราะเชื่อว่าแวมไพร์จะไม่เข้ามาในบ้านจนรุ่งเช้า หรือโรยเศษขนมปังไว้ตั้งแต่สุสานให้แวมไพร์เดินเก็บเศษขนมนั้นวนไปเวียนมา หรือแม้แต่การวางไม้กางเขนหรือดอกกุหลาบเพื่อพันธนาการไว้ในโลง เขาเชื่อกันว่าแวมไพร์เกิดจากการทำพิธีศพไม่สมบูรณ์มีสัตว์กระโดดข้ามศพแมวบ้างหมาบ้างนกบ้างไม่ก็เกิดจากพ่อมดแม่มดชุบชีวิตขึ้นมาแล้วก็อย่างสุดท้ายโดนแวมไพร์กัดก็เลยกลายเป็นแวมไพร์ครับ บางคนอาจจะเริ่มสงสัยว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นแวมไพร์หรือเปล่าหรือมีแวมไพร์แถวๆนั้นไหมจริงๆแล้วมีวิธีตรวจสอบหลายวิธีครับเช่นการหาหลุมศพของแวมไพร์โดยมักใช้ม้าดำในอาเบเนียจะใช้ม้าสีขาวพวกเขาจะให้ม้าเดินผ่านหลุมศพที่สงสัยถ้าเดินผ่านตรงไหนแล้วเกิดหลุมผมเข้าใจว่าน่าจะหมายถึงดินยุบตัวมั้งก็สงสัยได้แล้วล่ะว่ามีแวมไพร์อยู่ข้างใต้ผืนดินอีกวิธีหนึ่งก็คือบริเวณนั้นมีสัตว์ล้มตายหรือคนตายแบบผิดวิสัยเขาก็จะเริ่มสงสัยกันแล้วว่าแถวนั้นมีแวมไพร์อยู่ หลังจากที่รู้ว่าน่าจะมีแวมไพร์อยู่ในหลุมเขาก็จะเปิดโลงขึ้นมาดูศพครับถ้าที่ศพริมฝีปากมีเลือดร่างกายสมบูรณ์ผิวพรรณเปล่งปลั่งไม่เหมือนคนตายเขาก็จะทำการตอกลิ่มที่ศพและเผาซ้ำครับเรียกได้ว่าณขนาดนั้นมีกฎหมายสำหรับแวมไพร์จริงๆครับและเหล่าคนธรรมดาทั่วไปก็กลัวถึงขนาดแขวนกระเทียมเดินกันเลยทีเดียวเป็นไปได้ว่าความเชื่อเรื่องแวมไพร์ที่สามารถแปลงร่างเป็นค้างคาวได้อาจมีที่มาจากภูมิภาคอเมริกากลางและทวีปอเมริกาใต้มีค้างคาวขนาดเล็กจำพวกหนึ่งพวกมันมีพฤติกรรมดูดเลือดสัตว์ที่ใหญ่กว่าเป็นอาหารซึ่งค้างคาวพวกนี้มีชื่อสามัญว่าแวมไพร์เหมือนกันครับ ส่วนแดร็กคูล่าของบรามสโตเกอร์ที่เป็นตำนานแวมไพร์จนถึงปัจจุบันพี่แกไปโป๊ะเชะปิ๊งไอเดียกับเจ้าชายวลาดที่สามแห่งแคว้นวาลาเลีย ชื่อแคว้นนี่ผมไม่มั่นใจนะมีทั้งวาลาเลียวาลาเคียวาลาเชียวาลาเซียเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันมันต้องถูกสักอันแหละในทางประวัติศาสตร์ของโรมาเนียทรงเป็นที่รู้จักในฐานะเป็นผู้ต่อต้านการขยายอำนาจของจักรวรรดิออกโตมันและการลงโทษอย่างเหี้ยมโหดต่อศัตรูของพระองค์เจ้าชายวลาดที่สามถือกำเนิดขึ้นในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ท่ามกลางครอบครัวที่แตกแยกจากการเมืองและไฟสงคราม จนส่งผลให้มีนิสัยที่โหดร้ายโดยทรงชอบประหารเชลยด้วยวิธีการที่ทรมานและเหี้ยมโหดนั่นคือการใช้วิธีเสียบทะลุโดยเอาไม้แหลมมาเสียบทะลุตัวเชลยที่จับมาได้ตั้งแต่ทวารหนักจนทะลุปากหลังจากนั้นจะเสียบประจานปากไว้ตามทุ่งหญ้าจนเชลยเสียชีวิตในที่สุดครับซึ่งพระองค์เชื่อว่าการทรมานเชลยด้วยวิธีนี้เป็นหนึ่งในกลยุทธ์การข่มขวัญของศัตรูซึ่งความเป็นจริงอ่ะมันก็ได้ผลจริงๆครับที่ต้องทำแบบนี้ผมว่ามันมีหลายปัจจัยนะเพราะว่าแคว้นของพระองค์อ่ะเป็นแคว้นเล็กๆที่ถูกลุมล้อมด้วยอาณาจักรใหญ่ๆความโหดร้ายของท่านเคาแดคูล่าได้แพร่กระจายออกไปจนพระองค์ได้รับฉายาใหม่ว่าวลาดจอมเสียบเรื่องดังกล่าวถูกพูดถึงปากต่อปากจนกลายเป็นตำนานว่าท่านเขา นิยมดื่มเลือดและอาจจะกินคนซะด้วย เจ้าชายเอาขนมปังจิ้มเลือดก่อนจะหยิบขนมปังชิ้นนั้นเข้าปากพร้อมกับนั่งดูเหล่าเชลยที่กำลังโดนเสียบและตายอย่างทรมาน ในประวัติศาสตร์เหมือนจะมีระบุไว้ว่าแวมไพร์มีชีวิตอยู่จริงที่ค้นพบมีสองคนครับคือปีเตอร์โพโคโจวิชกับอาโนนเปาโลถ้าใครอยากรู้ประวัติของเขาทั้งสองคนพิมพ์คำว่า แฮชแท็ก ทำเถอะอย่าลีลาผมจะได้รู้ว่ามีคนอยากดู <laughs> ตอนนี้มายได้ตัวอย่างสติกเกอร์มาแล้วนะครับเพียงแค่สมัครสมาชิกก็จะได้สติกเกอร์ไปใช้ทันทีเลยเวลาคอมเมนต์ก็จะโดดเด่นไม่เหมือนใครครับสติกเกอร์ตัวนี้ยิ่งอยู่นานยิ่งพัฒนาร่างครับเหมือนโนวิดอะเก็บเลเวลจนเป็นบอสภายในสัปดาห์หน้าระบบสมัครสมาชิกน่าจะเรียบร้อยฝากด้วยนะทุกคนขอบคุณครับจริงๆมีหลายประวัติหลายตำนานเลยครับที่ผมอยากทำเช่นผู้หญิงคนแรกของโลกตุ๊กตาวูดูความเชื่อญี่ปุ่นตำนานผีตัวนั้นตำนานผีตัวนี้อะไรประมาณนี้ครับ เอาล่ะเอาล่ะอันนี้ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานแวมไพร์นะครับว่าได้อิทธิพลมาจากไหนบ้างจริงๆมีอีกเยอะเลยนะครับแต่ผมย่อๆมา สวัสดีครับผมมายเองนะครับมายจะมาไลฟ์ทุกวันศุกร์ไม่ก็วันเสาร์นะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งล่วงหน้าทุกสัปดาห์นะว่าผมจะไลฟ์วันศุกร์หรือวันเสาร์แน่ๆยังไงมาเจอกันได้นะครับผมจะไลฟ์เล่นเกมแล้วก็คุยเรื่อยเปื่อยแวะมาทักทายกันได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้กรุณากดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับอย่าดูอย่างเดียวนะกดหน่อยเถอะสุดท้ายนี้ช่วยไปกดติดตามในเพจ Facebook ด้วยนะครับเผื่อช่องผมบินจะได้มีการติดต่อสื่อสารกันทางเพจแทนทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับขอบคุณมากๆครับทุกคน